สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ แล้วก็จะจับคู่ให้กับหลักสิบที่ลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็ สามชุดนะครับหลักหน่วยสองสูตรนี้ชนกันอยู่สามตัวนะครับ จับคู่กับหลักสิบตัวเดียวก็ได้สามคู่ชุดนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า ชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออก เก้าเจ็ดแปด นะครับงวดแรกนี้สามตัวนะครับ เก้าห้าแปด หลักหน่วยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ชนกันหกเก้าห้านะครับเลขหกเข้ามา ชนกันห้าแปดสี่ เลขแปดเข้ามา ชนกันหกเก้าห้านะครับ เลขห้าเข้ามา ชนกันหกสองห้าเลขสอง ชนกันห้าแปดสี่เจ็ด สี่ตัวเลขห้าเข้ามา ชนกันศูนย์หกเก้านะครับหกเจ็ดศูนย์หก เลขหกเข้ามา ชนกันเก้ากับสองนะครับออกเก้าเจ็ดสอง เลขสองเข้ามา ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับออก หกสองเก้า อันนี้เป็นสถิติ เป็นอดีตของสูตรนะครับ เรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สถิติก็ตามนี้นะครับเป็นตัวเลขห้าตัวนะครับสูตรนี้ ของงวดที่ผ่านมา คำนวณไว้สามหกเก้าสองห้าลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตร ชนกันที่สามกับสองนะครับแต่ผลรางวัลที่ออก หก สองเก้า เลขเก้านะครับหลักหน่วยเลขสองนี่ไปอยู่หลักสิบนะครับ ของงวดนี้ หลัก หมื่นนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขเก้า หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดเป็นสามสิบสามนะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับ สาม หก เก้า สอง ห้า สิบหก กุมภาหกเก้า จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้ ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบ มาตัด สูตรนี้สถิติย้อนกลับไปได้อีกนะครับ เป็นตัวเลขห้าตัวเหมือนกันย้อนกลับไปได้อีกสามงวด ที่ทำเป็นตัวอย่างก็จากสูตรแรกที่เข้ามาจากงวดที่ออกเก้าเจ็ดแปด คร่าวๆนะครับบวกกันแล้วได้สิบหก ลบหนึ่งนะครับเหลือห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ทั้งหมดห้าตัวเลขแปดนะครับเข้ามา หก ห้า เจ็ด แปด เก้า เลขหก ห้า สี่ หก เจ็ด แปด หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สี่ ห้า หก เลขสอง ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เลขห้า เจ็ด หก แปด เก้า ศูนย์ เลขหก เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เลขสองเข้ามา แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เลขเก้าเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหกได้เลขหก ลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า หกห้าเจ็ดแปดเก้า สิบหกกพ หกเก้า จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก หน่วยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ก็จะเป็นหลัก สิบ ล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ถ้าเอาสองสูตรนี้มาเทียบชนกัน ตัวที่ชนนะครับ เลขหก เลขเก้า เลขสองไม่มีมีเลขห้า ชนกันอยู่สามตัวนะครับ ชนกันที่ ห้า หก เก้า สิบหก กคหกเก้านะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับ ท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับสูตรเก่าจริงๆเป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตรนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่มีอยู่แล้ว ของงวด เราลองมาจับคู่ดูนะครับกับหลักสิบนะครับที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้ หลักสิบ สองสูตรเทียบชนนะครับชนกันที่เลขสี่ ตัวเดียว หลักหน่วย ห้าหกเก้า จับคู่ก็ สี่ห้า สี่หก สี่เก้านะครับ สามคู่ชุดชุดนี้จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมลอง พิจารณาดูนะครับงวดนี้ เลขสี่ก็มองว่าน่าสนใจนะครับงวดนี้ ส่วนจะมาไม่มาเราก็รอลุ้นเอานะครับ แต่ภาพรวมของสูตรตอนนี้ก็มองว่าเด่นนะครับเลขสี่ ส่วนจะมากับชุดนี้หรือไม่นะครับหรือจะมากับชุดอื่นตัวอื่นก็ ลองวิเคราะห์ดูนะครับก็เดี๋ยวรอดูสูตรอื่นๆประกอบกันไปนะครับไปตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับหรือใครชอบชุดนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ